สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เบิ้ล ปทุมราชโผล่เม้น เบิ้ล ปทุมราชโผล่คอมเมนต์เพชร สหรัตน์หลังรู้ข่าวประกาศลาออกวงการบันเทิง เบิ้ล ปทุมราชโผล่คอมเมนต์เพชร สหรัตน์หลังรู้ข่าวประกาศลาออกวงการบันเทิงฟ้าผ่า ยกให้เป็นต้นแบบในวงการ เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับเพชร สหรัตน์นักร้องนักแต่งเพลงชื่อดัง ภายใต้สังกัดท็อปไลน์มิวสิกและเป็นประธานกรรมการบริษัทอรุณคอร์ปอเรชั่นจำกัด และประธานกรรมการบริษัทไทยโคริโนมิโมโนจำกัด อีกทั้งยังเป็นอดีตสามีของนักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดัง อย่างตั๊กแตนชลดา และปัจจุบันทางด้านเพชร สหรัตน์ทำธุรกิจน้ำปลาร้า อีกทั้งยังทำธุรกิจน้ำปลาร้าร่วมกับหม่ำจ๊กมกอีกด้วย เรียกได้ว่าขายดิบขายดี จนได้จดทะเบียนการค้าประเทศสหรัฐอเมริกาอีกด้วย ขึ้นแท่นมหาเศรษฐีเมืองไทยคนใหม่เลยก็ว่าได้ ล่าสุดไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เพชร สหรัตน์ประกาศลาวงการบันเทิง นับจากวันนี้เป็นต้นไป ผมขอลาออกจากวงการบันเทิง และขออยู่แบบบุคคลทั่วไปที่ต้องการใช้ชีวิตแบบคนธรรมดา ไม่รับงานคอนเสิร์ต ไม่หวังผลประโยชน์ต่อใครทางด้านวงการ แต่ยังจะทำเพลงให้ทุกคนฟังเรื่อยๆ โดยไม่รับงานคอนเสิร์ต ขอให้ทุกท่านเข้าใจว่าทุกคนมีผิดมีพลาด ลองมองย้อนตัวเราเองก่อน ที่จะไปว่ากล่าวหรือให้ร้ายใคร เราเคยผิดพลาดบ้างหรือไม่ และเราต้องการความสงบสุขหรือไม่ เอาเป็นว่านับจากนี้ไปก็ผมคือบุคคลที่ไม่ต้องการให้ใครให้ค่าหรือมาติดตามใดๆ เพื่อแลกกับยอดไลค์ เพียงแค่อยากให้ชื่นชมผลงานเพื่อผ่อนคลาย ไม่ดีก็เลื่อนผ่านด้วยประเด็นที่กล่าวมา ผมต้องการใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ เท่าที่ลมหายใจยังมี ไปกับครอบครัวที่ผมค่อยๆ สร้างมันให้แข็งแรงขึ้นมาทีละนิด ด้วยพลังและความสามารถของผมเอง ได้โปรดปล่อยให้ชีวิตนี้ที่เหลือของผมดำเนินไปเองตามวิถีที่ควรจะเป็น ยุติการคอมเมนต์ที่ไม่สร้างสรรค์ จะถือว่าท่านได้ให้เกียรติเพื่อนมนุษย์ในตอนที่เรายังมีชีวิต แฮชแท็ก เราขอลาออกจากวงการบันเทิงนับจากวันนี้ แฮชแท็ก แต่เราจะสร้างเพียงผลงานให้คนติดตามได้ฟังผ่าน YouTube เท่านั้น แฮชแท็ก เราไม่รับงานคอนเสิร์ตอีกต่อไปตลอดชีวิต แฮชแท็ก ขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตาผมและครอบครัวมาตลอด ซึ่งงานนี้ทางด้านเบิ้ล ปทุมราชเคลื่อนไหว หลังรู้ข่าวเพชร สหรัตน์ประกาศลาออกจากวงการบันเทิง ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่า อ้ายคือหนึ่งในคนบุกเบิกและเป็นต้นแบบครับ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ